ความศรัทธาของชาวพุทธไหลเรื่อยไม่เคยเหือดหาย ด้วยความเป็นวิถีปฏิบัติและความเชื่อที่ถ่ายทอดสืบต่อกันมาอย่างยาวนาน และแรงศรัทธาแห่งพระพุทธศาสนานี่เอง จึงทำให้เกิดเป็นวิถีแห่งการดำรงชีพที่เข้มแข็งของชุมชนที่ยั่งยืน
ตั้งแต่พอเป็นหนุ่มได้ลูกหนึ่งลูกสองน่ะเฮ็ดของมาวันนี้
ไปถามไผก็จักว่าทำของนี้มันอยู่เกิดอยู่กับบ้านทรายมูลเองนะ
ผู้เฒ่าเพิ่นบอกว่าให้ได้ของเก่ากำมาบ่เห็นบ่คุณบ้านให้ได้ค้ำเก่ากุมบ้านสิอยู่ซุ่มกินเย็น
แล้วก็เลยเก่าจุ่มมาแปลกแน่มันก็พอได้ตีตลาดแล้วเพราะความนิยมเขาเจ้าก็มีหลายไปตอนนั้น